พระคาถาสมปรารถนา สมหวังสมปรารถนาทุกสิ่งที่ต้องการ ปราศจากปัญหาและอุปสรรคมากั้นขวาง อีกหนึ่งสุดยอดพระคาถาที่จะช่วยดลบันดาลให้ท่านได้สมหวังกับสิ่งที่ต้องการ หากบริกรรมเป็นประจำจะช่วยให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ไม่ว่าจะต้องการสิ่งใด ไม่ว่าจะยากจะง่าย เมื่อตั้งจิตให้แน่วแน่และลงมือทำอย่างจริงจัง พระคาถาบทนี้จะช่วยเร่งวันเร่งคืนให้สำเร็จได้ในเร็ววัน ช่วยทลายปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายที่คอยขวางอยู่ให้หมดสิ้นไป ท่านว่าวิเศษยิ่งนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถาเก้ารอบ ภะวันตุเม อุณรา สีวลี อุปิติอิ ยะสะสีนัง ลาภะสักการะนะชาลีติ ภควาอรหัง โอมมหาสีวลี อิติสุขโต สุรโต ปิเจยะถัง มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตังมานิมา สีวลีเมตตา จิตตานัง นะปุตโส นะอิทธิโย นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ลาภะมานิมามา ภวันตุเม อุณรา สีวลี อุปิติอิ ยะสะสีนัง ลาภะสักการะนะชาลีติ ภควาอรหัง โอมมหาสีวลี อิติสุขโต สุรโต ปิเจยะถัง มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตังมานิมา สีวลีเมตตา จิตตานัง นะปุตโส นะอิทธิโย นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ลาภะมานิมามา ภวันตุเม อุณราสีวลี อุปิติอิ ยะสะสีนัง ลาภะสักการะนะชาลีติภควาอรหัง โอมมหาสีวลีอิติสุขโต สุรโตปิเจยะถังมะอะอุสิวังพรหมา จิตตังมานิมา สีวลีเมตตาจิตตานัง นะปุตโสนะอิทธิโยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ลาภะมานิมามาภวันตุเม อุณราสีวลี อุปิติอิ ยะสะสีนัง ลาภะสักการะนะชาลีติภควาอรหัง โอมมหาสีวลีอิติสุขโต สุรโตปิเจยะถังมะอะอุสิวังพรหมา จิตตังมานิมา สีวลีเมตตาจิตตานัง นะปุตโส นะอิทธิโยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ลาภะมานิมามาภวันตุเม อุณราสีวลี อุปิติอิ ยะสะสีนัง ลาภะสักการะนะชาลีติภควาอรหัง โอมมหาสีวลีอิติสุขโต สุรโตปิเจยะถัง มะอะอุสิวังพรหมา จิตตังมานิมา สีวลีเมตตาจิตตานัง นะปุตโส นะอิทธิโยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ลาภะมานิมามาภวันตุเม อุณราสีวลี อุปิติอิ ยะสะสีนัง ลาภะสักการะนะชาลีติภควาอรหัง โอมมหาสีวลีอิติสุขโต สุรโตปิเจยะถังมะอะอุสิวังพรหมา จิตตังมานิมา สีวลีเมตตาจิตตานัง นะปุตโส นะอิทธิโยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ลาภะมานิมามา ภวันตุเม อุณราสีวลีอุปิติอิ ยะสะสีนัง ลาภะสักการะนะชาลีติภควาอรหัง โอมมหาสีวลีอิติสุขโต สุรโตปิเจยะถังมะอะอุสิวังพรหมา จิตตังมานิมา สีวลีเมตตาจิตตานัง นะปุตโส นะอิทธิโยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ลาภะมานิมามา ภวันตุเม อุณราสีวลีอุปิติอิ ยะสะสีนัง ลาภะสักการะนะชาลีติภควาอรหัง โอมมหาสีวลีอิติสุขโต สุรโตปิเจยะถังมะอะอุสิวังพรหมา จิตตังมานิมา สีวลีเมตตาจิตตานัง นะปุตโส นะอิทธิโยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ลาภะมานิมามา ภวันตุเม อุณราสีวลีอุปิติอิ ยะสะสีนัง ลาภะสักการะนะชาลีติภควาอรหัง โอมมหาสีวลีอิติสุขโต สุรโตปิเจยะถังมะอะอุสิวังพรหมา จิตตังมานิมา สีวลีเมตตาจิตตานัง นะปุตโส นะอิทธิโยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ลาภะมานิมามา พระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาที่ใช้สำหรับบูชาและขอพรต่อองค์พระศรีวลี ช่วยให้คล่องเรื่องโชคลาภและสมปรารถนา ท่านแนะนำว่าให้ใส่บาตรเช้าหรือทำบุญกับผู้ยากไร้บ่อยๆ ก็จะเห็นผลเร็วยิ่งขึ้น เมื่อบริกรรมเป็นประจำต่อเนื่อง จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น มีแต่โชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ประสบความสำเร็จในการงาน การค้าการขายและธุรกิจ ไม่อับจนอีกต่อไป